มาว่ากันทีละองค์เลย ให้ชมพระกันชัดๆไปเลยนะครับ
พิมพ์ที่หนึ่ง
อ่านะครับ นี่เรามีหนังสือซึ่งมาเทียบให้ดูนะครับ นี่ในหนังสือเนี่ยจะทำโดยวัดปากน้ำ
อืม
แล้วก็จะมีการเขียนอธิบายนะครับ นี่เราก็เอามาเทียบให้ดู เพราะว่าในหนังสือเนี่ยท่านก็จะมีอ่ามีขนาดเท่าพระองค์จริง องค์ที่สิบสาม นี่องค์นี้นี่ชัด
อืม
องค์นี้สวย นี่การที่จะมีพระของขวัญมากขนาดนี้มาเรียงให้ดูนี่ก็เป็นโอกาสที่หาได้ยากนะ แต่ว่าเราเป็นบ้านที่เก็บรักษาพระของขวัญเนี่ยเอาไว้แต่ดั้งเดิม เปิดกลุ่มพระพ่อครับคลิปนี้นะครับเราก็จะพามา เป็นซีรีส์ใหม่ของเราที่เราจะมาเริ่มนำเสนอกันเริ่มจากอี
อืม
พี นี้นะครับเป็นตอนแรกคือซีรีส์เนี้ย เราจะพูดถึงพระของขวัญวัดปากน้ำนะครับคือพระของขวัญวัดปากน้ำที่พ่อเก็บรักษาไว้เนี่ยนะมีรุ่นแรกกับรุ่นสามแล้วก็วันนี้ครับเรานำเสนอเป็นตอนที่หนึ่งอ่ะ
อืม
ซีรีส์เนี้ยจะเป็นซีรีส์องค์ครู ก็คือเราจะจัดมานะครับเราจะให้ชม
อืม
พระของขวัญวัดปากน้ำเนี่ยทีละพิมพ์ทีละพิมพ์ไปเลย เพื่อที่จะได้เห็นความชัดเจนแล้วก็ เห็นถึงความสวยงามของพระปากน้ำซึ่งปัจจุบันเนี่ยหาได้ยากเต็มทีละคือตอน
อืม
พระของขวัญเนี่ยเราได้เคยนำเสนอไปแล้วถ้าเกิดใครอยากรู้ที่มาที่ไปนะครับก็สามารถไปย้อนดูตอนเก่าๆในช่องเปิดกุพระพ่อซึ่งเราได้เคย นำเสนอไปแล้วแล้วเราก็ได้รวบรวมเป็นหมวดหมู่อยู่ใน
อืม
playlist นะครับก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะครับวันนี้เราก็จะมาขอเริ่มนะครับเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำรุ่นแรกพิมพ์ที่หนึ่งนะครับ
พิมพ์ที่หนึ่งอืม
องค์ครูนะครับเดี๋ยว เราจะแตกต่างจากที่เราเคยทำไปแล้วก็คือเราจะมาว่ากันทีละองค์เลยให้ชมพระกันชัดๆไปเลยนะครับ อ่ะเริ่มเลยครับ
คือว่าองค์ครูเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพระสวย
ครับ
เป็นพระองค์ครูหมายถึงเป็นพระตัวอย่าง มีทั้งสวยทั้งไม่สวย
อืม
แต่เป็นพระแท้
ครับ ครับ
เน้นอย่างนี้
นะครับ เราก็จะมีเนี่ยมีหนังสือของวัดปากน้ำเนี่ยมา
อันนี้จะเป็นพระวัดปากน้ำ พระของขวัญวัดปากน้ำ รุ่นแรก
ครับ
พิมพ์ที่หนึ่ง
อ่า นะครับ นี่เรามีหนังสือซึ่งมาเทียบให้ดูนะครับ นี่ ในหนังสือเนี่ยจัดทำโดยวัดปากน้ำแล้วก็จะมีการเขียนอธิบายนะครับ
อืม
นี่เราก็เอามาเทียบให้ดู เพราะว่าในหนังสือเนี่ยท่านก็จะมี อ่า มีขนาดเท่าพระองค์จริงนะครับ
อืม
เราก็เอาพระองค์จริงเนี่ยมาวางเทียบนะครับ อ่า นี้ก็ดู ดูแบบด้วยธรรมชาติด้วย ลักษณะเนื้อมวลสารของท่านเนี่ยก็จะเห็นว่าเราก็ตรงกับในตำราที่ออกโดยวัดปากน้ำเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาส่องกล้องขยายเริ่มกันไปทีละองค์นะครับ เริ่มจากองค์นี้ก่อนเลยนะครับ นี่อ่ะองค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่ง
คือคือขั้นแรกนี่นะ วิธีดูวัดปากน้ำเนี่ย
ครับ
ก็ต้องดูพิมพ์ก่อน
ครับ
เสร็จจากพิมพ์ก็ต้องไปเนื้อ
อืม
การปลอมแปลงเนี่ย การปลอมแปลงพิมพ์เนี่ยทำยากมาก เพราะว่าเป็นพระที่มีเนื้อ เป็นพระที่แกะลวดลายได้งดงาม
ครับ
มีรายละเอียดเยอะ ในพระองค์เล็กๆเท่านั้นก็มีรายละเอียด เพราะนั้นถ้าการมาแกะพิมพ์ใหม่เนี่ยจะทำให้เส้นสายลายพิมพ์เนี่ยจะแข็ง
ครับ
จะไม่สามารถจะอ่อนไหวเหมือนกับการแกะครั้งแรก แล้วคนนี้โชคดีอีกอย่างก็คือว่าพิมพ์เนี่ยไม่ใช่ถูกทำลาย
อืม
แต่ถูกว่าถูกแก้ไขไปแล้ว เพราะฉะนั้นพิมพ์เดิมเนี่ยบล็อกเดิมเนี่ยไม่ไม่สามารถจะหามาปั๊มใหม่ได้
ครับ
นั้นฉะนั้นคนที่มีพระวัดปากน้ำหน้าตาแบบนี้พิมพ์นี้เนื้อแบบนี้ประกันได้ว่าเป็นพระแท้ ถือว่าเป็นพระดูง่าย ที่ดูง่ายอย่างก็คือว่าทำไมเราไม่ค่อยเห็นพระวัดปากน้ำเนี่ยในในสนาม
อืม
ไม่มีใครเห็นกัน เพราะว่าหนึ่งคนที่ได้พระไปจากหลวงพ่อสดเองเนี่ยไปแขวนไปใช้พระเนื้อยุ่ยเนื้อเปื่อยสภาพไม่สวย
ครับ
สองคือว่าเป็นพระที่ดูง่าย ใครเห็นปุ๊บก็ต้องเอาต้องจับไปละ จะไม่เห็นเกลื่อนกลาดให้เห็นในสนามได้
ครับ อืม อ่า ก็จะไม่เห็นกันเลย
อืมใช่ เพราะพระดูง่ายไง
ครับ
คนรู้ว่าจริงก็สู้ราคาแล้วเท่าไหร่ก็เอา
อืม
พระก็หมดไปหมดไป
นะครับ อ่า เดี๋ยวเราให้ดูกันไปทีละองค์นะครับ คือถ้าเกิดว่าจะว่ากันตามจริงแล้วเนี่ยพิมพ์ที่สวยเนี่ยก็จะเป็นพิมพ์ที่สามกับพิมพ์ที่แปดที่ในวงการยอมรับกันว่าสวยที่สุดแต่ว่าเราก็จะนำเสนอว่ากันไปทีละพิมพ์เลย
อืม อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ถึง อี พี ที่สามกับพิมพ์ที่แปดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ชม องค์ที่สวยๆคมๆกันนะครับ คือจริงๆเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์หนึ่ง สอง สามถึงสิบเนี่ยนะจริงๆแล้วเขาไม่ได้เรียงเขาไม่ได้เรียงเขาแค่มีสิบพิมพ์แล้วเขาก็กำหนด
อืม
ว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่หนึ่ง สอง สาม
อืม
ไม่ได้มีความหมายว่าพิมพ์ที่หนึ่งคือสร้างก่อนไม่ใช่
อืม
นะครับ อันนี้เราก็ให้ดูกันทีละองค์ทีละองค์นะครับ
อันนี้นะอันนี้เรียกว่ารุ่นแรกพิมพ์ที่หนึ่ง
ครับ
แต่ที่จริงแล้วคำว่ารุ่นแรกเนี่ยหมายถึงว่ารวมระหว่างรุ่นรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองเข้าด้วยกันเพราะแยกกันไม่ออก แต่พระของเราที่เอามาเป็นตัวอย่างหรือเป็นองค์ครูในวันนี้ คือพระ รุ่นหนึ่ง
ครับ
รุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งนี่จะ ความสวยนี่จะน้อยกว่ารุ่นสอง
อืม
ยันจะไม่ชัด
ครับ
นะ
นะ
ถ้าเห็นยันไม่ชัด
อย่างนี้
หรือยันไม่ลงลึกเหมือนกับในหนังสือเนี่ย
อืม
ให้เข้าใจเถอะท่านได้ของดี
อ่ะอันนี้เป็นธรรมชาติของของท่านเองของพิมพ์นี้เอง
คือรุ่นหนึ่ง อืม อืม
นะครับขององค์พระ
รุ่นหนึ่งเนื้อจะแข็งกว่าไง
ครับ อ่ะเราจะไล่เรียงกันไปตามลำดับจะให้ดูกันจนครบเลยนะครับวันนี้เราเตรียมมาทั้งหมดเนี่ยสิบแปดองค์ อ่ะอันนี้เป็นองค์ที่สอง
อืม
คือพระแต่ละองค์เนี่ยลักษณะเนี่ยไม่ได้เหมือนกันเปรียบๆนะครับก็จะมี การแตกต่างกันไปบ้างแล้วแต่นะครับเพราะว่าใช้การกดพิมพ์ด้วยมือ นะสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีเครื่องปั๊ม สมัยเนี่ยเขาปั๊มตึงตึงตึงไปเนี่ยก็จะ เหมือนกันทุกองค์แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมีความคลาสสิกก็คือกดมือ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางพิมพ์บางองค์ก็จะมีความแตกต่างกันไปในรายละเอียดนะครับแต่ละองค์เนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับใครได้องค์ไหนก็คือเป็นพระของคนคนนั้นไปเพราะท่านจะไม่ซ้ำ นะครับอ่าอันนี้ให้ดูทีละองค์ไปเลย
คือเราให้มาให้ดูวันนี้เอามาให้ดูทั้ง เป็นองค์ตัวอย่างแล้วกันอย่าเรียกว่าองค์ครูองค์ตัวอย่างเนี้ยสิบแปดองค์
ครับ ครับ ครับ
ให้ท่านดูทีละองค์
อืม
ท่านจะได้จับจุดได้ว่าพระแท้เนี่ยมันมีตรงนี้ส่วนร่วมที่ว่าเนื้อต้องฟู
ครับ
พิมพ์ต้องพิมพ์แบบนี้อย่างเงี้ยท่านจะได้จับจุดได้เอง
อ่า อ่าเราเอาพระเนี่ยมาให้ชมกันพระองค์จริงมาให้ชมกัน
ให้ท่านเห็นพระเยอะๆ อืม อืมเพื่อท่านจะได้กำหนดของท่านเองได้จะดูพระพิมพ์นี้เป็น
ครับอ่านี้ต่อมาองค์ที่สาม
อืมเป็นแบบนี้หมด
ทีนี้เราก็จะสังเกตว่าแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยมีสีแตกต่างกันไป
อืม
อ่าเพราะว่าอย่างนี้เป็นเพราะว่าการลงชะแลกลงแลกเกอร์ใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเห็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นสีชะแลก
ใช่
ถูกไหมครับ
เป็นฉลับอืม
อ่าอย่างเงี้ยเป็นชะแลก ถ้าเกิดแลกเกอร์จะเป็นออกมัน
อืม ก็เลยทำให้มั่นใจได้ว่าพระเอ่อรุ่นหนึ่งเนี่ยรุ่นหนึ่งนะฮะ จะลงฉลับ
ๆครับ
ถ้าลงฉลับนี่เป็นรุ่นหนึ่งแน่
อืม
ถ้าลงเลกเกอร์ไม่แน่ จะเป็นรุ่นสองก็ได้
อ๋อคือรุ่นหนึ่งเนี่ยมีมีลักษณะธรรมชาติก็คือลงชะแลก
ลงฉลับ
อ่าถ้าเจอชะแลกเนี่ยรุ่นหนึ่ง
แล้วรุ่นรุ่นหนึ่งลงเลกเกอร์ก็มี
อืม
อืม
แต่หมายความว่าถ้าเจอสีชะแลกอย่างเงี้ยรุ่นหนึ่งแน่นอนถูกไหมครับอ่ารุ่นหนึ่งเนี่ยมีมีทั้งแลกเกอร์แล้วก็ชะแลก
อืม อืม
แต่ถ้าเจอชะแลกเนี่ยรุ่นหนึ่งแน่นอนเพราะว่าเพราะว่ารุ่นสองก็จะอ่าไม่ไม่มี
อืม เลกเกอร์อย่างเดียวเลกเกอร์อย่างเดียว
อ่าจะไม่มีชะแลกแล้วนะครับ
รุ่นหนึ่งคือเนื้อสีขาวไม่ได้ลงอะไรเลยกับลงฉลับ
ครับอ่าองค์ที่สี่ครับ
อืมอันนี้จะเห็น
องค์ที่สี่
จะเห็นพระไม่สวยจริงแต่เป็นการสึกกร่อนโดยธรรมชาติ
ครับ
จะเห็นเนื้อในเนี่ย ค่อนข้างฟู
ครับ
นะเป็นผงฟู ซึ่งพระพวกนี้ ไม่สามารถที่จะไปทำพิมพ์ใหม่ได้เลยเพราะพระเนื้อผงเนี่ยดีอยู่อย่างที่ว่าไปทำไปทำพิมพ์ใหม่ได้ยาก
อืม ครับ คืออันเนี้ยนะก็เรียกว่าเราเนี่ยเก็บรักษาไว้แบบดีแล้วเพราะว่าพ่อเนี่ยตั้งแต่ได้พระมาเมื่อนานแล้วนะครับก็เก็บอยู่ในกล่องอย่างเดียว
อืม อืม
พระทั้งหมดเนี่ยไม่เคยผ่านการใช้งาน
อืม
ถึงแม้ว่าพระเนี่ยอาจจะมีบางองค์ที่ไม่ได้สมบูรณ์ไม่ได้คมชัดนะแต่ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว
อืม
เพราะว่า พระของขวัญเนี่ยจะหาองค์ที่สวยได้หายากมาก ครับก็ดูกันไปครับมีหลายองค์ให้ชม
นี่องค์ที่เท่าไหร่ละ
องค์ที่ห้าล่ะครับ
องค์ที่ห้าแล้วอ่าที่ห้า เนี่ยเราจะดูพระเห็นหลายองค์นะจะเห็นว่า เนื้อของวัดปากน้ำเนี่ยพระของวัดปากน้ำ เนี่ยจะเนื้อจะฟูๆแบบนี้
ครับ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจศึกษาในเรื่องของพระของขวัญเนี่ย การที่ท่านมีพระหลายๆองค์มาเปรียบเทียบกันเนี่ยนะได้ดูเยอะๆเนี่ยอันนี้เป็นภูมิต้านทานที่ดีเลยเพราะว่าพอได้เราได้เห็นพระแท้ผ่านตามากๆเข้าเนี่ยเวลาเจอองค์ที่ไม่ใช่เข้ามาเนี่ยเราจะแยกได้โดยธรรมชาติ
อืม อืม
อ่านี่องค์ที่ห้าอ่าองค์ที่ห้าผ่านไปนะครับด้านหลัง
เนี่ยจะเห็นว่ายันนี้ไม่ต้องห่วง
ครับ
อาจจะไม่ไม่คมไม่ชัด
ครับอ่ะแล้วก็ องค์ที่หก
อืม
คือถ้ายันชัดๆเนี่ยรุ่นสามจะชัด อ่า
รุ่นสามก็อีกเรื่องหนึ่งหมายว่าพิมพ์เดียวกันเนี่ย
อ่ารุ่นสามจะชัด ครับ
พิมพ์เดียวกัน รุ่นแรกเหมือนกันเนี่ย รุ่นหนึ่ง ยันจะไม่ชัดเท่ารุ่นสอง
ครับ
แต่เป็นพระแท้เหมือนกันนะ คือเป็นโอกาสของท่านในวันนี้ที่สามารถจะได้เห็นพระวัดปากน้ำ รุ่นแรกพิมพ์ที่หนึ่ง ถึงสิบแปดองค์
ครับ อ่า
ท่านก็สามารถจะจับจุดได้ว่าเอ๊ะพระแบบนี้เป็นตัวอย่างมีตัวอย่างอยู่สิบแปดองค์
ครับ ครับ
อันไหนที่ไม่เข้าไม่เหมือนสิบแปดองค์ก็ ก็ลำบากละ
อืม องค์นี้ก็จะมีเนื้อกระเทาะตรงนี้ด้วยอ่าเห็นมวลสารด้านใน
นั่นก็ท้อ อืม เห็นไหม
นะครับ องค์ที่เจ็ดแล้วก็องค์ที่แปด
องค์ที่แปด นะอย่างเงี้ยจะเห็นว่าเนื้อเนี่ยเหมือนกันหมดเนื้อจะฟูๆแบบเนี้ย
ครับ จะเป็นธรรมชาติอย่างเดียวกันทุกองค์ แล้วก็องค์ที่เก้านะครับ
อืมองค์ที่เก้าเห็นแต่เนื้อเป็นพระที่พระที่ไม่ได้ใช้เหมือนกันแต่พระนี่กระเทาะออกหมด
อืม อ่าตามธรรมชาติเนี่ยคือพระท่านเนี่ยเป็นเนื้อผงทีนี้ก็จะยุ่ยไปยุ่ยไปตามกาลเวลา
อืม
แต่นี่ขนาดเก็บในกล่องอย่างเดียวแล้วนะยังเป็นอย่างนี้
นี่ดูองค์ที่เก้ากลับมาดูองค์ที่เก้านิดนึง
นะครับองค์ที่สิบ
องค์ที่เก้านี่นะดูข้างหลัง ถึงแม้ก็จะเห็นว่าพระไม่สวยแต่มีตำหนิสำคัญที่เห็นชะแลกอยู่นิดนึงข้างหลังเห็นไหม
อ๋อนี่นี่เป็นรอยชะแลกนี่นะ
แสดงว่า องค์นี้ชะแลกลงไว้หนาแล้วก็ร่อนออกหมด
ครับ
จนเหลือแค่นี้เอง
อ๋อ อ๋อครับนี่อันนี้เป็นรอยชะแลกนี่เห็นชัด
อืม อืม เนี่ยมั่นใจว่าเป็นพระแท้แน่แต่สวยไม่สวยอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ อืม นะครับ อ่าแต่ว่าแท้ทันหลวงพ่อแน่นอน
อืมอย่างเนื้อต้องเป็นอย่างนี้เนื้อฟูขาว
อืมนี่องค์นี้ก็ค่อนข้างสวยเนาะ
ๆอืม เนี่ยลงชะแลกไว้ก่อน
นะครับนี่นี่ที่เราเห็นอย่างเงี้ยขอบขอบอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือชะแลก แล้วก็ค่อยๆล่อนไป อย่างนี้นะครับ
อืม
นี่ด้านหลังนี่ก็เห็นชัดเลยว่าเป็นรอยชะแลกล่อน
อืม
นะครับต่อไป
อืมอันนี้ก็สวย ถือว่าสวยละในในระดับพระวัดปากน้ำ
นะครับ อ่า นี่อย่างนี้ถือว่าสวยแล้วครับนี่ก็สวยจริงๆนะ
อืม
ยังเห็นรายละเอียดครบนะครับดูที่ ที่ตาที่จมูก หูท่านแล้วก็นิ้วเนี่ยยังยังเห็นรายละเอียดครบอยู่ ครับด้านหลัง แล้วก็ต่อมาครับ องค์ที่สิบสอง นะครับ นี่องค์ที่สิบสอง องค์ที่สิบสาม นี่องค์นี้นี่ชัด
อืม
องค์นี้สวย นี่การที่จะมีพระของขวัญมากขนาดนี้มาเรียงให้ดูนี่ก็เป็นโอกาสที่หาได้ยากนะแต่ว่าเราเป็นบ้านที่เก็บรักษาพระของขวัญเนี่ยเอาไว้แต่ดั้งเดิม นี่องค์นี้สวยมากเลยนะรายละเอียดคมชัด องค์ที่สิบสามครับองค์นี้องค์ที่สิบสาม แล้วก็องค์ที่สิบสี่ อ่าอย่างนี้นะครับก็เป็นสีลงชะแลกชัดเจน อย่างนี้เป็นสีลงชะแลก นี่ด้านหลังก็มีรอยชะแลกอย่างนี้
อืม
องค์ที่สิบสี่องค์ที่สิบห้าครับ
อืม
สิบห้าองค์นี้ก็เป็นสีชะแลกเช่นกัน นะครับคือถ้าเกิดว่าเห็นสีชะแลกออกน้ำตาลอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้คือรุ่นแรกแน่นอนอ่ารุ่นหนึ่ง คือรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองเนี่ยแยกกันลำบากมากเพราะว่าพิมพ์ก็พิมพ์เดียวกันนะครับ
อืม
การการ ลงแลกเกอร์ลงชะแลกเนี่ยก็คล้ายคลึงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในวงการเนี่ยเขาจะไม่แยกรุ่นหนึ่งรุ่นสองเขาจะเรียกว่ารุ่นแรก ครับรุ่นแรกก็ก็หมายความว่า มีรุ่นแรกแล้วก็ต่อไปก็รุ่นสามเลย นะครับ องค์ที่สิบหกครับ อืมตรงนี้ก็ชัดนะครับนี่อย่างสวยคมชัด องค์ที่สิบหก แล้วก็องค์ที่สิบเจ็ด
อืม
องค์ที่สิบเจ็ดครับ แล้วก็มาถึงองค์ที่สิบแปดครับ เป็นองค์สุดท้ายของคลิปนี้แล้ว
อืม คราวนี้ก็เอาเอาสี่องค์มาวางให้ดูด้วยกัน
ครับ
เอาสี่องค์สี่องค์เนี่ยเอาสี่องค์เนี่ยจะให้ดูว่า
สี่องค์ ครับ
พระเนี่ยจะพิมพ์เดียวกันจะเนื้อเดียวกัน จะได้ตั้งข้อสังเกตได้ อืมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยกันได้ เนี่ยอย่างนี้คือเอามาให้ดูสี่องค์พร้อมกันเนี่ย ท่านจะได้สามารถตั้งข้อสังเกตได้
อืม
ว่าพระชุดนี้พิมพ์ต้องแบบนี้
ครับ
พิมพ์แบบนี้ ไม่ใช่มีองค์เดียวก็บอกว่าพระต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยเรามาให้ดูถึงสี่องค์ด้วยกัน
อืม ครับ
นั้นพิมพ์เนี้ยจบพิมพ์ต้องคือพิมพ์นี้
อืม
ลักษณะพิมพ์หาตำหนิหาอะไรตามนี้
ครับ
ให้ตรงตามนี้แล้วก็ตรงตามหนังสือ วัดด้วยนะ อันนี้ก็คือจบเรื่องพิมพ์
อืม
เรื่องพิมพ์
นี่นะครับ ถ้าเอามาเทียบกันเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่าในหนังสือเนี่ยเขาจะมีองค์เท่าจริงอยู่ด้วย
อืม
อ่า พอมาเรียงกันอย่างนี้นะ เรียกว่า เออ แทบจะเนียนสนิท
อืมคือพิมพ์คือพิมพ์ใช่ หนึ่งเนี่ยมีเส้นม่านข้างละสิบสามเส้นหูข้างขวาองค์พระจะยาวกว่าข้างซ้าย
ครับ
ปากเม้มนูนหนากว่าพิมพ์อื่น
ครับ
สี่มีเส้นคอสองเส้นห้าสังกติเป็นแผ่นแบน หกมีเส้นแตกตรงปลายนิ้วหัวแม่มือซ้าย เจ็ดเท้าซ้ายองค์พระจะสั้นกลืนหายไม่เห็นฝ่าเท้า
ครับ
อันนี้เป็นลักษณะพิมพ์นั้นพิมพ์เนี้ยต้องตรงพิมพ์ก่อนเรียกว่าพระตรงพิมพ์
อืม
นะแล้วต่อไปการดูพระก็คือว่าดูที่ตรงพิมพ์ เมื่อพิมพ์ผ่านก็ไปดูเนื้อ
ครับ
อันนี้ก็ไปส่องที่ที่นั่นสี่องค์เนี้ยดูเนื้อว่าเนื้อทั้งโซนนี้อ่า
อืม
ไปดูพร้อมๆกัน
นะครับ อ่ะ ดูพร้อมๆกันครับ
เนี่ยวันนี้นะเนื้อจะเห็นว่าเป็นเนื้อเดียวกัน เนื้อโซนเนี้ยที่เป็นเนื้อขาวๆฟูๆนะอันนี้ทั้งหมด
อืม
นะดูพิมพ์พิมพ์ผ่านเนื้อใช่นะสามคือธรรมชาติความธรรมชาติความเก่า
ครับ
มีรอยกระเทาะมีรอยร่อนให้เห็นว่ามีความเก่าจริง ไม่ได้เกิดเพราะว่าแซงทำให้เก่า เช่นทำให้สึกทำไปฝนนู่นฝนนี่ อย่างเงี้ย ก็พระก็ดูได้สามอย่างคือหนึ่งดูพิมพ์สองดูเนื้อสามดูธรรมชาติจะเห็นว่าพระทั้งสี่องค์นี้ไม่มีจุดพิรุธเลย
ครับ
เป็นพระที่เก่าเก็บตามธรรมชาติโดยแท้
ครับ
อันนี้ท่านดูคลิปวันนี้ดูพระองค์จริงถึงสิบแปดองค์ด้วยกันเนี่ยท่านก็ย่อมจะไปหาจุดสรุปของท่านเองได้ อืม
ครับอ่าวันนี้นะครับเราก็ได้นำเสนอเนี่ยให้ชมพระของขวัญเนี่ยกันครบถ้วนสมบูรณ์ไปแล้ว อี พี นี้เป็นพิมพ์ อ่าเป็นรุ่นแรกพิมพ์ที่หนึ่ง
อืม
นะครับเดี๋ยวเราก็จะต่อต่อไปจนครบอ่าแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีครบทุกพิมพ์อ่าบ้านเราเนี่ยมีเฉพาะรุ่นแรกเนี่ยมีพิมพ์ที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็ที่แปด
อืม
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นรุ่นสามอ่าพิมพ์ที่ห้าที่หก นะครับเดี๋ยวเราจะนำเสนอใน อี พี ต่อๆไปนะครับในซีรีส์องค์ครูนี้นะครับวันนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องเปิดกลุ่มพระพ่อครับเดี๋ยวเรามาพบกันใน อี พี ต่อๆไปครับ
อืม
อย่าลืมติดตามชมครับวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ ช่องเปิดกรุพระพ่อเปิดแบ่งปันพระที่พ่อเก็บรักษาไว้ให้เช่าบูชาในราคาเอื้อมถึงเราจัดทำเป็นโบชัวไว้ครับถ้าสนใจแอดไลน์ ไอ ดี มาขอรายละเอียดได้ ผมจะถ่ายรูปจากพระองค์จริงให้เลือกชมครับมีพระยอดนิยมต่างๆทั้งหลวงพ่อทวดหลวงพ่อเงินพระของขวัญพระกิ่งปวเรศพระเบญจภาคีต่างๆพระหลวงพ่อแดงหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะ พระที่หายากๆจากที่อื่นครับบ้านเราเนี่ยเก็บรักษาเอาไว้เยอะเลยครับ แอดไลน์เป็นเพื่อนกันไว้และขอบคุณที่ติดตามช่องเปิดกรุพระพ่อครับ